เจอเยอะอีกแล้วค่ะ ไม่รู้จะกรี๊ดแบบไหนดีนะคะ ไม่เสียแรงที่บุกป่าฝ่าดงมานะคะ ได้เจอเห็ดขอนดกๆอย่างนี้ก็ดีต่อใจแล้วค่ะ คู่แฝด สวยงาม ตามท้องเรื่องค่ะ โอ้ยเนาะวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ อากาศ หนึ่งวันสามฤดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมามุดป่านะคะ มาบุกป่าตามล่าหาเห็ดหูหนูอีกแล้วนะคะ ว่าแต่เพื่อนๆเบื่อป้าอ้นเก็บเห็ดหูหนูแล้วหรือยังเอ่ย <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคน ความจริงป้าอ้นแวะไปดูกระเทียมป่ามาแล้วค่ะ แต่ว่ากระเทียมป่าเขายังไม่ออกนะคะ <laughs> ก็เลยก็ก็เลย <laughs> ลิ้นพันกันอีกแล้ว ก็เลยต้องมาเก็บเห็ดหูหนูเรื่อยไปค่ะ นี่ประเดิม ประเดิมกลุ่มแรกด้วยดอกสวยๆค่ะ ไปค่ะ หาต่อ เอ้ยทุกคนป้าอ้นเจออีกแล้วตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ ความจริงก็ยังไม่รกเท่าไหร่นะคะป่า ถ้าช่วงฤดูร้อนนี่จะเข้ามาไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าวัชพืชเยอะค่ะ ทั้งวัชพืชแล้วก็ตำแยฝรั่งค่ะ โอ้ดอกน้อยจัง ที่อื่นกระเทียมป่าเขาออกแล้วนะคะ แต่ฝั่งป้าอ้นฝั่งนี้ช้าจัง แดดออกป้าอ้นรีบวิ่งเข้าป่า ที่ไหนได้ ลูกเห็บหล่นลงมาซะนี่ เมื่อวันก่อนก็หิมะตก วันนี้อากาศแปรปรวนค่ะ โอ้ยดอกเล็กๆเจาะใบก่อนนะป้าอ้น ปีนี้ถ้าจะรอให้อากาศดีก็ไม่ต้องออกจากบ้าน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเรามันเป็นอะไรนะคะ มันเปลี่ยนแปลงค่ะ แบบอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก แล้วไม่ใช่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ คือมีแต่หนาว และหนาวมากค่ะ รอให้ฤดูใบไม้ผลิมาถึงเร็วๆนะคะ อย่างปีนี้ที่สวีเดนก็ติดลบเยอะ เดนมาร์กบางพื้นที่น้ำท่วมค่ะ โอ้ยดอกนี้สวย แต่ก็ข้อดี <laughs> ของเดนมาร์กที่ว่าฝนตกนะคะ เพราะว่าเห็ดหูหนูป้าอ้นบานค่ะ น้ำขึ้นให้รีบตักก็อย่างว่า นี่ค่ะ ปีนี้เห็ดหูหนูบ้านป้าอ้นเยอะนะคะ แต่ว่าเห็ดนางรม ไม่ค่อยออกให้เลยค่ะ อ้าวทุกคนบ่นถึงเห็ดนางรมก็เจอเลยค่ะ โอ้ยเนาะคือป้าอ้นไปอยู่ไหนมาทำไมไม่มาเห็นดูค่ะ เสียดายมากเขาแก่แล้ว ปีหน้าจะออกให้ป้าอ้นไหมเนี่ยป้าอ้นจะจำขอนนี้ไว้นะคะจำต้นไม้นี้ไว้ค่ะ เพราะยังไม่ตายนะคะ โอ้ยเนาะ เสียดายมากค่ะ ดูค่ะทุกคนไปไปมามาแดดออกเฉยเลยนะคะวันนี้ โอ้ยอากาศเดนมาร์กแปรปรวนปรวนแปรเหมือนใจคนเลยนะ เหมือนใจคนเดนมาร์ก นอกจากแดดออกแล้วก็ยังเจอ คู่แฝด สวยงาม ตามท้องเรื่องค่ะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้เจอเห็ดหูช้างอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าป้าอ้นเก็บบ่อยแล้วค่ะ เห็ดหูหนูเขาเกิดไม่ทัน อ๋อ อันนี้ดึงยาก วันนี้ป้าอ้นเก็บเห็ดบุกป่า <laughs> เบอร์นี้เลยนะคะ เพราะว่าเห็ดหูหนูเขาจะเกิดกับต้นไม้เฉพาะของเขาอะค่ะ โอ้ยมีเห็ดหูหนูดอกสีส้มนะคะ มีเพื่อนบางคนกินด้วยนะคะ ดอกสีส้มนี้ แต่อันนี้เขาแก่แล้วค่ะ แต่ป้าอ้นไม่เคยลองนะคะ ไม่เก็บนะคะ อันนี้ถึงเก็บก็เก็บไม่ได้อยู่ดี เพราะเขาเน่าแล้ว อันนี้ถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆค่ะ แต่ว่ามีนู่นค่ะ เห็ดหูหนูอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวมุดเข้าไปฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาบางๆนะคะ บางๆแบบนี้ค่ะ กรอบดี มันย้อนแสงอะค่ะ ไม่แน่ใจว่า ภาพชัดหรือเปล่า <laughs> เด็กๆเลิกเรียนกลับบ้านพากันกรี๊ด ป้าอ้นตกกระจาย ว้ายทุกคน ถ้าทุกคนเจอแบบนี้แล้วจะยอมมุดป่าเหมือนป้าอ้นไหมคะ ขอบคุณแสงแดดนะคะ ที่ให้ป้าอ้นได้มองเห็นเห็ดสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเอาใบไม้ออกก่อน เขาเรียกว่าเอากิ่งไม้ออกก่อนค่ะ มีน้องถามป้าอ้นมานะคะว่าเห็ดหูหนูเขาเกิดจากขอนไม้ที่ตายหรือเปล่า ไม่เสมอไปค่ะทุกคน อย่าง อย่างต้นนี้นะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูค่ะ ขอเก็บเห็ดตรงนี้เสร็จก่อนนะ มันต้องหยุมแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็โยนลง เพราะว่ามันอยู่ในซอกแล้วก็ นี่ อันนี้ โอ้ ดึงได้ไหมอะ นี่ค่ะ ต้นนี้ยังไม่ตายนะคะ ใบไม้เขาเริ่มผลิออกมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นต้นดอกไม้ที่เขานิยมนำดอกและผลไปทำน้ำผลไม้ค่ะ ป้าอ้นพูดผิดนะคะ เขานิยมนำไปทำน้ำหวานค่ะ โอ้หลุด แสงแดดนี่ก็เนาะ อุตส่าห์มาให้ป้าอ้นดีใจได้แป๊บเดียวค่ะ ก็เนี่ยค่ะ หิมะหล่นลงมาอีกแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน แสงแดดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้เจอเห็ดขอนดกๆอย่างนี้ก็ดีต่อใจแล้วค่ะ ว่าแล้วเราก็รีบเก็บกันเลยนะคะ เพราะไม่รู้ว่าหิมะจะตกลงมาหนักกว่านี้อีกหรือเปล่า ว่าไม่เจอเห็ดหูช้างก็เกือบเท่าๆหูช้างนะคะ โอ้ยเก็บง่าย มีดอกที่ขาดและเน่าด้วยนะคะ อันนั้นป้าอ้นไม่เอาค่ะ แต่ดิเก็บดอกสวยๆไปก่อน เนี่ยค่ะทุกคนดอกขาดมาแล้ว เนี่ยค่ะ เอ๊ะ โอ้ยยังไม่เน่าค่ะ เดี๋ยวไปตัดที่ขาดออกนะคะ ส่วนเนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขายัง อืม เขาก็ยังสวยอยู่นะป้าอ้น เอาค่ะเอา เคาะกัน ยังมี อุ้ยเจอเห็ดหู <laughs> หูช้างค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่เจอหูช้าง แต่ดูไปดูมาดอกนี้ใหญ่นะคะ ใช่ไหมอะ ดอกเดียวหรือหลายดอกเนี่ย หลายดอกค่ะทุกคน เจออีกเรื่อยๆค่ะ จับโยนก่อน อืม อันนี้อยู่ในซอกในหลืบ อ่ะ ได้จ้ะ ไม่เสียแรงที่บุกป่าฝ่าดงมานะคะ ดูค่ะทุกคน น้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมป่า เจอเยอะอีกแล้วค่ะ ไม่รู้จะกรี๊ดแบบไหนดีนะคะ เก็บเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห มีแต่ดอกอ่อนๆสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า มีฝั่งนี้อีกด้วยนะคะ เอา เอาขอนไม้ออกไปก่อน เอากิ่งไม้ออกไปก่อน สองดอกโดดๆแต่ก็สวยค่ะ เอ๊ะ ดอกเดียวตัวนี่ ป้าอ้นลอดผ่านต้นนี้ไปแล้วนะคะ ย้อนกลับมาดูอีกที โห สวยเต็มขอนเลย โอ้ หล่น เดี๋ยวเก็บเอาจากพื้นนะคะ พอแล้วนะคะสำหรับวันนี้ กลุ่มสุดท้ายอีกแล้ว ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ พอบายบายปุ๊บแสงแดดก็มาอีกแล้วค่ะ โอ้ยเนาะวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ อากาศ หนึ่งวันสามฤดูเลยค่ะ